สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหงานเว้ย
<laughs> ถึงเวลากินอีกกับพี่น้องเด้อ
มา
มื้อนี้
พ่อแม่พี่น้อง
สดตำมะม่วงพี่น้อง
สบายดีเบิดสุหมองสุบอนเนาะ
สบายดีเบิด ทุกแก่ทุกมุมเด้อพี่น้อง มากินอัน
มา
มาเด้อมาเด้อเบิดสุขุสุคน เอิ้นเบิดสุคนเนาะพี่น้อง
เอิ้นเบิดสุคน ตำมะม่วงใส่ปูม้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นเมนูที่กินบ่เบื่อเนาะ ข้าวเหนียว ซุป
ให้น้องสิงห์สวัสดีครับสวยๆสิสบายดีสวยๆสวยๆทำใหม่
ไหน สบายดีเนี่ย
ทำใหม่ทำใหม่ ก้มหัวลง เผ็ดไหม
กินแคบหมูพ่อแม่พี่น้อง
เผ็ดไหม
มาจวดนำกันเนาะ
น้ำน้ำนั่ง เผ็ด <laughs> แคบหมูถึกน้ำ
เอา โอเค
ไม่เป็นไรหรอกครับ
มาจวดนำกันพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวกับแม่น้องสิงห์คือกับเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
มาจวดกันเลย
หัวก็มีแต่อาหารนก ไปกินน้ำนกทำมานะสิ
คือผลลงเม็ดอยู่พ่อแม่พี่น้อง
สมขนาดเนาะ น้องสิงไปดินะ
เอ้าลุกลุก
มาเบิ่งมากินอาหารไปดิ นั่งเผานกเลยนะ
อืม
มันเลย ครับสวัสดีครับ
อืม
ค่ะ
<laughs> อ้าโธ่ลมมาแล้วเนาะ
อืม
โอ้ ตามบรรยากาศ
<coughs>
อืม มันก็สิเหลื่อมเนาะ กลับไหมอ่ะ
ลูกเล่าค่ะเนาะหล่อเขาก็เป็นเออ
อืม
<laughs>
โตข้าวเหนียวบ่
นักสู้ปั่นข้าวเหนียวว่าสิ กินทีละหน่อยเด้อ
หมกม่วงสองหน่วย ปูสองตัวเลยมัน ขาดบักใหญ่เนาะ เห็นไหมเห็นตัวเองไหมน่ะอ๋อโอ้ น้องสิงเห็นตัวเองเปล่าครับ อืม
บ้านเฮากับพายุเข้าน่ะ ฝนตก โอ้พี่น้องเขาชุกฝนบ่ตก ตอนดำผัดฝนบ่ตก
ทำมาแล้วเนาะ
โชคดี หน้า แม่น้องพิว หากะมาน หากระทอดก็มี
อืม อืม ไม่ให้แม่เข้ากล้องด้วยเหรอ ข้าวเหนียวคุยแซ่บ
แซ่บ
ๆผ้าล่มเลย
อากาศก็ดีอยู่เลยพี่น้องมันบ่ตกนี่เนาะ ลมมันอุ่น
ฝนบ่ตกมา หาได้สองสามมื้อเนาะ
สองมา
สองมื้อ
แบบตกบ่แห้งเด้อพี่น้องแต่เงียบๆนี่ก็มีอยู่มัน
ทัน
เห็นตัวเองเหรอ อย่างงี้จะมีเอิ้นมา งอน
สงสัยมีขึ้นก่อน บ่ยอมขึ้น
ขึ้นบ้านย่างขึ้นก่อนมันได้คันหนึ่งก็บ่ได้พี่น้อง ต้องเคียงคู่กันไป เทื่อเราถือของหลายเราก็บ่ถา
อืม
ให้ย่างตามหลัง
เป็นหาของกินไปกินอยู่
ต้องได้ถือของหลายอ่ะ เลยบ่ยอมพี่น้อง
นอนบ่หลายเนาะอยากงอแง มื้อนี้นอนน้อยเดียว
ผู้เอาใจเด้ ข่อยบ่ได้เอาใจเด้พี่น้อง ข่อยย่างหนี้ด้วย
<laughs> โดดอันนี้ ผู้บ่เอาใจมันก็สิบ่มาวนเนาะ รู้จักคือกันเดะ
ลูกแต่ละบ้านเนาะเลี้ยงแต่ละคนก็เลี้ยงบ่คือกันนะคะ มันแล้วแต่ว่า ยังบ่จบเด้อพี่น้อง
โอ้ ยุง
ยุงกัดก้นพี่น้อง
<laughs>
ต้มวุ่นๆก็ยุงมา
อืม อืม หาเรื่องค่ะ ของเจ้าบ่ ไม่ใช่อะโวคาโดเหรอ
ไม่ อะโวคาโดสั่งไปสี่ลังมีแค่นี้นะ ขับ เหมารถทัวร์ไปหาแม่ค้าเลย สั่งอะโวคาโดครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวมาสิรีวิวให้เบิ่งเด้อว่าเป็นอะไร
มารอลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไง
แม่ค้าเพิ่นว่า ซื้อ 3 โลแถมโลนึงเพิ่นว่า เพิ่นเปิดเพจใหม่เพิ่นว่า
อืม
กำลังสิรับออเดอร์เพิ่นว่า ก็เลยสั่งไปซะ โอนเงินเรียบร้อยเลยพี่น้อง มันหนา <laughs> คันแม่ค้าตัวแล้วก็แล้วไปเนาะ
อันตัวเราก็บ่จักแนวว่าแหล้วเนาะ ก็เซาคบกันนั่นแหละเนาะ
ตัวก็บ่ครบเลยนะพี่น้องบ่ตัวก็เรื่อยๆ
ถ้าว่างามดีก็สั่งใหม่
มักกินได้พี่น้องอยาก พอเฉลี่ยแล้วซื้อในตลาดกับสั่งเขาเจ้ากับ บ่เกินกันเท่าใดนะ เพิ่นขายยกกล่องนะเพิ่นว่า ขายยกกล่องสิถูกกว่าเพิ่นว่า รวมๆแล้ว4 โลนะ330 บาท 3 โล330 บาท รวมเบิดค่าส่งค่าหยังพี่น้อง ซื้อ3 โลแต่เพิ่นแถมให้โลนึงเพิ่น แต่แม่น้องซิงเห็นอีกเพจหนึ่งแบบคนเขาไปคอมเมนต์อีหยัง เห็นใน TikTok เล่น TikTok คือกันเด้อเนาะ
แล้วครับ
เห็นว่าปีหนึ่งได้3คลิป เล่นบ่เป็นพี่เนาะเบิ่งหมู่ซื่อๆกดไลค์อย่างเดียว
เราเป็นผู้สนับสนุน
เราเป็นผู้สนับสนุนเพื่อนที่อยู่ใน YouTube นี่เห็นใน TikTok หลายได้อพี่น้อง เราไปทักทายเพิ่นอยู่ FC จาก YouTube เพิ่นแล้ว เว้ายังบ่จบเว้าใหม่ได้เลยเนาะ เห็นใน TikTok แล้วเพิ่นขายเพิ่นว่า ถ้ามีคนแบบ ยายอาม่าแบบอยากกินแต่หาซื้อบ่ได้เพิ่นส่งให้ฟรีเลยพี่น้องบ่คิดตังค์คิดแต่ค่าส่ง
ฮะ
เป็นตาแพงอยู่เด้
เอาไว้ได้ก่อน
แบบมีหมู่ใน TikTok เพิ่นนะเขามาคอมเมนต์ว่าอาม่านะ ชอบกินแล้วหมอก็แนะนำให้กินอะโวคาโดจ้า
อืม
เราก็เลยบอกว่า แล้วหายฟรีเลย3 โลแล้วอะ ไม่คิดตังค์ แบบออกแต่ค่าส่งให้นะก็โอเคนะพี่น้อง
เออ
ถือว่าสวยกัน
สุดท้ายแล้ว กินจนเบิดกินจนเสียง
กินปูม้านะคันบ่กินอันนี้ก็บ่แซ่บเนาะ
กินจำยอมมาได้เนาะ
เห็นผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์แบบลักษณะแบบว่า ผู้เฒ่าผู้หยังอยากกินแต่หาซื้อแบบดีๆบ่ได้นี่อีหลีพี่น้องแม่น้องซิง ซื้อมาหาหกเทื่อ เสียเงินซื่อๆก็มี กินบ่ได้พี่น้อง
เนาะ
บีบนี่แก่ จับมื้อเช้าจับมื้อแลง อ่อนแล้วผ่าเบิ่งดำเบิดเลยพี่น้อง กินบ่ได้ ก็ว่าแน่ๆเนาะพี่น้อง โศกไผโศกลาวมานไผมานลาว
หมดแล้วจ้า
เหลือแต่ปูเลยพี่น้อง
แหลมแดมแดม
เพิ่นน่ะตอนนั้นมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า พ่อเป็นโรคไตแต่คุณหมอนะแต่ว่าเพิ่นกินหยังบ่ได้แบบฟอกไตตลอด คุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้กินอะโวคาโดว่าซั่น กินมื้อละน้อย แต่หาซื้อนะบ่เคยได้ดีเลยลาวว่า ลาวสิสั่ง แล้วเจ้าของอันนั้น TikTok ว่า แล้วหนูส่งให้5 โล ก็แพงแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าอะโวคาโดเพิ่นปลูกเองเลย เขาไปเบิ่งอีหยังเพิ่นก็โลบ่แพงโล95 บาท ก็จะแพงเด้พี่น้อง ว่าอะไรเดี๋ยวหนูให้เลย
ฝน โอ้ฝนลงเม็ด
ฝนตกแล้วพี่น้องนั่น
น่ะ
บ่ย้านนะฝนตกนั่นหรอกลูกชาวนา
น้องบัวก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้อ <laughs>
<laughs>
พี่น้อง
น้องบัวไหลแม่น้องชิงเอ้า สบายดีนะพี่น้องอันเป็นอันที่สมควรและฝนกับโตฝากลง
สบายดี ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆสบายดีเด้
ฝนมาแห้งแล้ว
อ
บาย ฝนตกพ่อแม่พี่น้องแล่นปุฝน แต่ก็ตกบ่แห้งปานใดเนาะ โหน เถอะ พอดีกินแล้วพอดีเนาะ มาถ่ายบรรยากาศเจ้าในสิบ่เชื่อเนาะว่าฝนตกพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นนะ ต้นไม้เฮา ฝนตกแล้วก็กำลังขึ้นงามเลย นี่ต้นมะเขือ ป้าเถอะ บ๊ายบายเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะให้เบิ่งส่ำนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง